ดูดไขมันน่ากลัวไหมถ้าคุณดูดแค่จุดสองจุดมันไม่ได้น่ากลัวเลย คือดูดทั้งตัวเรายอมรับว่าแว็บแรกเนี่ยคือเรากลัว ไม่ต้องให้คนอื่นชอบหรอกค่ะแค่คุณชอบตัวเองในกระจกก็พอ สวัสดีค่ะ เจนนี่ปิตินราเทพวัฒน์นะคะ อดีตพิธีกรและนักแสดงช่องเจ็ดค่ะ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาดูแลสัดส่วนให้เข้ารูปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นี่ก็มีส่วนที่อ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อยากดูแลสัดส่วนให้เหมาะสมกับน้ำหนักแล้วก็ความสูงค่ะ มีช่วงหนึ่งที่ออกกำลังกายมาสักประมาณ สองสาม ปีอะค่ะ แล้วก็คือเคยมีร่องสิบเอ็ดอยู่นิดนึง แล้วก็ไม่แล้วก็หายไปพร้อมกับพอหมดสัญญาก็กินเยอะมาก พอกินเยอะมากเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันจะแต่งงานแล้วฉันจะทำยังไงดีกับชีวิตฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาปรึกษาที่นี่ก่อนเลยค่ะทำกับคุณหมอปรินค่ะ ซึ่งคุณหมอปรินแนะนำดีมากๆว่าสัดส่วนบางสัดส่วนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเอาออก ได้คำแนะนำมาค่อนข้างดีเลยค่ะ หลังจากที่พบคุณหมอให้คุณหมอว่าร่างกายสัดส่วนที่อยากได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ห้องพักแล้วนะคะ คุณหมอได้ให้คำแนะนำเยอะมากๆค่ะ ว่าส่วนไหนควรที่จะดูดออกควรส่วนไหนยังไม่ควรที่จะดูดออกหรือว่าส่วนไหนที่เหมาะสมกับร่างกายอยู่แล้ว ก็ไม่ควรที่จะ ทำอะค่ะ คือคุณหมอแบบว่า ให้คำแนะนำในเรื่องของความเป็นธรรมชาติ คือเราอยากได้ ร่างกายที่ ดูสุขภาพดีแข็งแรงโดยที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็แบบดูไม่หลอกดีกว่าดูไม่โป๊ะอะค่ะเอาง่ายๆเลย ที่เลือกโรงพยาบาลกมลนะคะ อันดับแรกเลยเป็นเพราะชื่อเสียงของโรงพยาบาลที่นี่นะคะ โด่งดังมากๆค่ะ ยังได้รับการรับรองมาตรฐาน เจ ซี ไอ ระดับโลกจากสหรัฐอเมริกานะคะ คือมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยแน่นอน ดูแลดีทุกคนมืออาชีพค่ะ เจนนี่มั่นใจเลยเลือกที่นี่ค่ะ Before after หลังจากที่เจนนี่ทำไปแล้วเนี่ย ยังไงอยากให้ทุกคนได้ติดตามนะคะ จะได้ดูกันว่ามันเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้มันสองเดือนแล้วนะคะ ก็ภาพลักษณ์เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ เนื่องจากการมาดูดไขมันเนี่ย เพราะว่าตัวเองเนี่ยมี plan ที่จะแต่งงานนะคะ ก็ในช่วงในช่วงนั้นพอดี ก็มี plan ว่าอยากดูดแขนขาหน้าท้องเพื่อที่จะได้แบบเป็นเจ้าสาวที่สวย แต่พอมาได้พูดคุยกับคุณหมอแล้วเนี่ย ก็เลยพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะดูดให้รูปร่างสมส่วน หรือว่าเป็นแบบ body sculpture จริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นดูด ทุกส่วนเพียงแค่ให้มันเหมาะสมกับร่างกายและสรีระของเรา เพราะด้วยความที่อย่างเจนนี่เนี่ยเป็นคนตัวเล็กด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องดูดแบบไหนซึ่งคุณหมอก็จะแนะนำอะค่ะว่าดูดแบบไหนตรงนี้ควรดูดตรงนี้ไม่ควรดูดอะไรอย่างนี้ยังไงบ้าง เพราะว่าเพื่อที่จะให้ เรานั้น มีรูปร่างที่สมส่วนแล้วก็สวยงามเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะคือด้วยความที่ก่อนหน้านี้เจนนี่เคยเป็นคนที่ผอมมากมาก่อนแล้วพอมาอ้วน ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความมั่นใจจนมาถึงวันนี้พอทำออกมาเสร็จปั๊บฉันชอบตัวยืนมองตัวเองหน้ากระจกฉันชอบไม่ต้องให้คนอื่นชอบหรอกค่ะแค่คุณชอบตัวเองในกระจกก็พอถามว่าดูดไขมันน่ากลัวไหมถ้าคุณดูดแค่จุดสองจุดมันไม่ได้น่ากลัวเลยแต่ว่าอย่างของเจนนี่เนี่ยคือดูดทั้งตัวเรายอมรับว่าแว็บแรกเนี่ยคือเรากลัวแต่ว่าเนื่องจากเราอยู่โรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลที่นี่ก็จะมีพยาบาลคอยดูแลเราตลอดอะค่ะก็ทำให้เจนนี่ผ่านช่วงแรกไปได้แต่ในระยะต่อมาเนี่ยคือคุณต้องช่วยเหลือตัวเองละก็คือคุณจะต้องออกกำลังกายเองหรือพยายามเดินพยายามใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดพยายามขับรถเองทำทุกอย่างเองแล้วคุณจะกลับมา สู่ปกติใช้ชีวิตได้ปกติได้อย่างรวดเร็วที่สุดบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยเราเป็นคนที่ออกกำลังกายรวมทั้งเป็นคนที่กินด้วยแล้วก็ไขมันมันก็จะไปบัง sexy line ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมี sexy line เป็นของตัวเองคุณหมอก็จะดูดเฉพาะเอาไขมันที่อยู่หน้า sexy line เราออกไปซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นจุดหมายปลายทางของคุณหรือทางชีวิตของคุณมันก็คือการดูแลตัวเองต่อไปอะค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจดูดไขมันนะคะไม่ว่าจะเป็น six pack S curve นะคะหรือว่าแบบเป็น sexy line หรือว่าแบบคือทุกอย่างของร่างกายเนี่ยคือเจนนี่อยากให้มาปรึกษาคุณหมอปรินก่อนที่เนี่ย แค่คุณลองเข้ามาปรึกษาหมอก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าแตกต่างกับที่อื่นยังไง